สถิติโกหกไม่ได้ ตัวเลขทางเศรษฐกิจก็โกหกไม่ได้เช่นกันนะครับ จี ดี พี ของไทยปีนี้ออกมาแล้วนะครับ จี ดี พี ก็คือรายได้รวมทั้งหมดของประเทศนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ตอนแรกกระทรวงการคลังประเมินว่าเราจะโต สามเปอร์เซ็นต์ แล้วศูนย์วิจัยเกษตรกรก็ประเมินว่าเราจะโต สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเลขจริงๆออกมาคือข้างบนนะครับ สีเหลืองข้างบนเนี่ย เราโตแค่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เนี่ยผิดคาดไปเยอะเลยนะครับ แล้วเราลองมาดูประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ รายได้เขาเท่าไหร่ โอ้โห ดูเวียดนามนะครับ โตไปถึง แปด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้างบนนี้ เวียดนามโต แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมาเลเซียล่ะ มาเลเซีย แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เขาโตไปเยอะๆมากๆเลย แต่ของเราเนี่ยโตแค่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ลังท้ายเพื่อนบ้านเลยนะครับ เราเทียบกับสิงคโปร์ที่เป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับ ก็ยังโตมากกว่าเราอีกนะครับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าประเทศไทยนี่บริหารได้แย่มากๆเลยนะครับ เศรษฐกิจเราไม่โตเลยนะครับ เราโตน้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจ ประเทศเราจะต้องการฟื้นฟูเป็นอย่างยิ่งนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยล้าหลังมาเยอะแล้ว เนี่ยคือสาเหตุที่ประชาชนไม่มีตังค์ใช้นะครับ เศรษฐกิจแย่ประชาชนก็มีปัญหาเรื่องการใช้จ่าย ไม่มีคนกล้าจะใช้จ่าย เศรษฐกิจมันก็ไม่เดินต่อไปนะครับ ยังไงก็เป็นเรื่องที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน แปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสูญเสียไปเยอะแล้วนะครับ มูลค่าทางเศรษฐกิจการส่งออก การท่องเที่ยวทุกอย่างเราเสียหายไปหมดเลย เหตุการณ์ที่เศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยเกิดก่อนโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นเอาโควิดมาอ้างไม่ได้ ถ้าเราเทียบปีก่อนโควิดเราก็แพ้เขาเช่นกันนะครับ ครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ